แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย ก็แต่ว่าอาจจะต้องหมายถึงว่าอยากจะเพิ่มเสริมนิดนึงอะค่ะ คือคนมาแสดงเจตจำนงในการบริจาคออร์แกนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แต่พอสุดท้ายแล้วอะค่ะเราอาจจะต้องเสริมในเรื่องอย่างเช่น แจ้งให้คนในครอบครัวและคนรอบข้างเข้าใจถึงเจตจำนงของเราเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างของพี่ที่พี่ทำงานนะคะเราก็เชียร์ให้บริจาค donate ออร์แกนในคนที่แม่ที่ที่ถึงแม้จะมีบัตรบริจาคแล้วถือแล้วว่าฉันจะบริจาค แต่ว่าสุดท้ายแล้วญาติอะค่ะเป็นตัวตัดสินใจเนาะ
ครับ
ญาติเขาเลือกที่จะไม่บริจาคออร์แกนให้เรา
ครับ
เออสุดท้ายก็คือถึงต่อให้เราบริจาค อันเนี้ยดีดีมากๆเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้บอกแจ้งวัตถุประสงค์ความตั้งใจของเราอะค่ะสุดแล้วสุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือญาติแล้วเราก็จะไม่ได้ออร์แกน
ครับ
อืมจ้ะ
ครับก็ตอนที่ไปออกบูธที่ต่างๆก็ผมก็แบบต้องบอกเขาก่อนที่เขาจะเขียนความจำนงว่าเราก็ควรบอกญาติด้วยว่าเอ่อเราต้องการที่จะบริจาคนะเพราะว่าถึงเราเอ่อตายขึ้นมาเราได้บริจาคจริงๆอะครับญาติก็ต้องให้ความยินยอมอีกรอบหนึ่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เอ่ออาจจะไม่มีประโยชน์มากถ้าเราไม่ได้บอกญาติไปก่อนครับ
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะคือทำงานหน้างานตรงเนี้ยนานมากเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเราสามารถคุยขอให้บริจาคออร์แกนแล้วเราเลี้ยงออร์แกนเพื่อ harvest ออร์แกนได้ประมาณสองสองเคสเองอะค่ะในอายุงานของพี่ที่สิบกว่าปีมาสุดท้ายแล้วคือเราไม่ได้ออร์แกนจริงๆอืมประมาณนี้
ครับ อืมครับ ขอบคุณครับ
ชื่นชมนะคะอยากบอกว่า good job มากๆเลยค่ะ เป็นเด็กมอะไรคะ
มห้าครับ
โอเครู้สึกมีความหวังกับประเทศไทยมากเลยค่ะค่ะ ก็คือแบบมันเป็นวิจัยเชิงประยุกต์ที่เอาทฤษฎีแล้วก็เอามาสู่การปฏิบัติเนาะแล้วก็แก้ปัญหาประเทศเออแก้ปัญหาที่มันเป็นปัญหาสำคัญของประเทศเลยว่าเราเออมีคนคนไข้ที่รอการเปลี่ยนอวัยวะมากแค่ไหน แล้วก็เขาไม่มีโอกาสได้เข้าถึงใช่ไหมคะเออก็อันนี้แบบชื่นชมแล้วก็เห็นประโยชน์ของการที่ใช้การเรียนรู้ในช่วงมัธยมเนี่ยในการทำโปรเจกต์ที่มันมี impact เนาะเหมือนกับเป็น evidence based policy ได้เออทำแบบ recommendation ได้เพื่อให้ประเทศเราแบบมีความก้าวหน้าหรือมี option มากๆขึ้นในการทำงานนะคะ หลาย ๆ ท่านที่ทำงานมาหลาย ๆ ปีแบบสิบยี่สิบปี อาจจะยังไม่ไม่เคยเอ่อมีรูปแบบใหม่ ๆ หรือว่ามีการวิจัยที่มันบ่งบอกถึงการลองปฏิบัติแบบ implement อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมานะคะ ก็เอาใจช่วยให้ผลักดันแล้วก็ทำคิดวิจัยดี ๆ ต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่นชมในในคนรุ่นใหม่ของประเทศไทย แล้วก็เหมือนท่านเมื่อกี้ก็คือเป็นความหวังของประเทศเช่นกัน ประเด็นในเรื่อง N A P theory เนี่ยค่ะมีจริงๆมันมีคนพูดมานานแล้วว่าไอการมาใช้ในการ pro social เนี่ยมันมันค่อนข้างเป็น controversial ในการที่จะบอกว่าจะทำหรือไม่ทำจะโดโดยเฉพาะการ donate organ
ครับ
อันหนึ่งที่อยากจะถ้าอยากทำให้มันเต็มรูปแบบ ก็คือเอ่อ raise awareness เข้าไปด้วยประกอบในตัว theory เพราะมิเช่นนั้นแล้วอ่ะอันเนี้ยเขาสามารถยกเลิกได้เช่นกัน ถูกไหมคะเขาบริจาคไปแล้วเขาก็ยกเลิกได้เช่นกันหรือเหมือนอย่างที่
ครับใช่ครับ
ผู้ร่วมวิจัยผู้ผู้วิจัยเมื่อวานพูดเมื่อกี้ก็คือ ในที่สุดแล้วถ้าญาติไม่รับทราบและญาติไม่เห็นด้วยก็จะในที่สุดแล้วคือโครงการก็จะไม่ประสบความสำเร็จอันนี้อันนี้ต้องเรียนแจ้งแบบนี้ตัว theory เนี้ยใช้ในหลายประเทศแล้วก็ประสบความสำเร็จรบกวนถ้าถ้าผู้วิจัยมีโอกาสไปดูว่าเขา Key Success Factor คืออะไร แล้วเราอ่ะเอามาใส่ในงานของเราเพื่อจะ apply กับประเทศไทยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอบคุณผู้นำเสนอนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ